สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 234 นะครับ หลังจากช่วงสงกรานต์วันนี้วันตลาดหุ้นเปิดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรารีบอัดรายการกัน
โอเคครับผมได้ครับ
มาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วกันนิดนึงนะครับ มาเริ่มจาก
ครับผม อืม
ขอเริ่มจาก system ของเราก่อนนะครับ KT
ครับ
เนี่ยอย่างตลาดนะครับ ด้านล่างสุดใน Market ยังปิดอยู่ นะครับ Market ปิดก็คือเราไม่ได้ซื้อหุ้นนะครับ
ครับ
ผมพาไปดูพอร์ตเลย ว่าตอนนี้เราก็ไม่มีหุ้นนะครับ
ครับ
พอร์ตเราเป็นพอร์ตเปล่าแบบนี้ นะครับ แล้วก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ไม่ได้มีการซื้อขายอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ Market ปิด
ใช่ครับอืม
โอเค
มา
เซตเราที่เราตีเส้นไว้ก็มาจริงนะ
สวยงามครับ
ครับวันอังคารที่แล้วนะครับ
อ่าฮะ
ระดับการย่อที่ 88.7% นะครับฟิโบนัชชีจากจุดนี้นะ ครับ low ที่ประมาณ 970เนี่ยไปถึง high ที่ประมาณ
ครับ
เดี๋ยวนะ ประมาณ 1,700 กว่าเนี่ยนะครับ เขา retrace กลับมาที่ 88.7% นะครับเป๊ะเลยนะครับ
1,050ได้ไหมคุณตั้ง
1,050 มีเศษนิดหน่อยครับ เป็นโลของวันอังคารที่แล้วนะครับ
ครับผม อืม
จะไปไหนต่อครับคุณไหม
ย่อมาแตะเลยนะ
ครับ
อ่ะต่อไปก็ตีกันเชียงก็ครับ <laughs>
<laughs> นะแล้วก็สงกรานต์แล้วก็
มันก็คงไม่ขึ้นปื๊ดปาดนะอืม
นะ นี่จันทร์อังคารนะครับพุธพฤหัสศุกร์ นี่เราเปิดมาวันนี้ก็โอเค วันนี้ฮ่องกงก็ลงนะครับ
ครับผม
ฮั่งเส็งลงมา 2% กว่า
ครับ ใช
มาอยู่ในกร่อบที่กรอบบนนี่ คือเส้น200แล้วควรจะเด้งนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นกรอบล่างนี่ก็ต้องมา trend line เส้นล่างแล้วแหละ มาลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับ
อืม
ว่าเขาจะเข้ามาตรงนี้ไหมนะ ผมว่ามาคนไหนเนี่ย
อืม ใช่ครับก็ค่อยๆลงมาซึมลงมาหน่อยๆนะ
ครับ
อืม
ฮั่งเส็งจากวันนี้นะครับลงมาเส้นสีฟ้าสีเขียวเส้นนี้สีขาวสีเขียวเนี่ยประมาณ 10% นะครับ
โอ้โหเรื่องใหญ่นะครับอืม
เรื่องใหญ่ใช่ไหม 10%
10%ก็กลับมาอยู่ที่เดิมเลยนะประมาณ18,000นะ
18,000 กว่าใช่ ครับ
ครับผม
18,000 กว่าเพราะอย่าง บาบานี่ บาบาถ้าเทียบบาบา 10% นี่มันจะอยู่ประมาณเส้น200พอดีเลย
ครับ อืมอืม อืมดูเสี่ยมี่อ่ะเสี่ยมี่ถ้าลงมาสิ
เสี่ยมี่ถ้าลงแต่เสี่ยมี่แข็งนะ 10% ไม่ใช่ง่าย
อืม
เสี่ยมี่กับเส้น200ห่างก็ต้อง 25% นะครับ
โอ้
แปลว่าถ้าลง 10% เท่ากันเนี่ยเสี่ยมี่จะไม่โดนเส้น200นะครับ
อืม อ่าฮะ
เสี่ยมี่แข็งกว่านะ
ครับ
เนาะ เอามา มีอะไรมั่งล่ะเนี่ยมีทองคำที่ยังคง
มา เลย
all time high อยู่นะครับ
ทองคำ
วันนี้ก็ all time high อีกแล้ว 3,275 แล้วนะครับ
ครับผมอืมทองคำนี้แน่นอนนะคุณตั้ง
ครับแน่นอนจริง
กล้าซื้อไหมคุณตั้ง
ไม่ซื้อแล้วครับ ตกขบวนก็ตกขบวนไป
ไม่ซื้อเลยครับ
เวฟ5 แล้วไม่เอาละ
อืม
silver ไม่เหมือนทองคำนะ <laughs> เออ silver ไม่มีอะไร
ซิลเวอร์นี่ดูเหมือนเขาเล่นได้เนาะ
น้ำมันนี่สงสัยจะลงซะคุณหมายนี่
น้ำมันลงครับ
หลังจากที่เขาหลุดเส้นสีขาวมานี่นะครับ
ใช่ครับ
ก็ หลุดแล้วหลุดเลยนะครับ ไม่ได้กลับไป
อืมลงนะลง
ครับว่าจะ retrace เส้นนี้ไหมนะที่ประมาณ64กว่าตอนนี้60นะครับ
อ่า
ถ้ากลับมาตรงนี้ก็น่า short เหลือเกินนะ แถว area นี้นะครับ
อืม ใช่ครับ พรุ่งนี้ก็ดอลลาร์อินเด็กก็ โอ้โห
Dollar Index เรื่องใหญ่เลยเพราะว่า
คันมากครับ
ต่ำร้อยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นเขา เรียกว่าเป็นปีมาแล้วที่มันไม่ต่ำร้อยอะนะ ตั้งแต่ปี22อะที่ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในช่วงเกินร้อยมาตลอดนะครับ ร้อยกว่าแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
ปรากฏว่า นาทีนี้เลยเนี่ยหลุดร้อยนะครับ
หลุดเลยนะเนี่ย
ครับ
นั่น
หลุดร้อยครับ
หลุด สวิงล่างเลยนะครับ
ครับ
อือฮึ เอา
101เขาอยู่ประมาณนี้นะก็เรียกว่าหลุดร้อยแหละ
ครับ
นะครับ
ครับ
หลุดร้อยนะครับ BTC
โอ้โห ไม่มีอะไร
BTC เนี่ยเขายังลงมาไม่ถึงตัว
อืม
High ของปี21นะครับ เดี๋ยวผมลาก High ปี21ไว้เส้นหนึ่ง เดี๋ยวนะ High ปี21อยู่นี่นะ ที่ 69,000 นะครับ เรียกว่า BTC เรายังลงมาไม่ถึงนะครับ แต่เส้นตรงเนี้ย high เมื่อตอน 24 เนี่ย เรียกว่าแย่มา2ครั้งแล้วนะ
ไปดูทรงแล้วมันตั้งคิดว่าไง
ผม
น่าจะลงเนาะ
ว่ามา เนี่ย 17% เนี่ยผมว่ามา
ต้องมาใช่
เราจะครบท่าเลยล่ะสวยเลย คือถ้าเขาไม่มาเนี่ยแต่ตรงนี้เขาต้องไปแล้วอ่ะ ใจก็คิดว่าน่าจะลง มาที่ 69,000 ตรงนี้นะ
ต้องมีต้องมีครับ
แต่ก็อย่าไปเดามากเลยชอบก็มีไปเหอะเพราะอย่างทองคำอ่ะถ้าเกิดเรา รอ ตรงนู้นตรงนี้เสร็จแล้วสุดท้ายไม่มี ทองคำ ถ้าไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อแบบ จิ้มไปเลยเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมาที่ support ให้เลยอะ ขึ้นกันยาวๆเลยนะ
อืม
BTC ก็เช่นกันถ้าเกิดชอบก็ อย่าไปรออะไรเลย ใช่ไหมคุณไหม
หรือว่าเขามานะ เฮ้ยอีกตัวที่คุณตั้งไม่ได้เลยสเตจี้ครับ
เซจี้ครับ
อืม
เทียบกันนะถ้า BTC ลง
เอาเกินครับ
มาตรงนั้นนะ
อืม
ใน price action ที่คล้ายๆกันนะ เซจี้ก็ต้องลงมาประมาณนี้นะ
นี่
นี่อันนี้ไม่ใช่ high ปี 21 นะเป็น 24 นะครับแต่หมายความว่า เวลาที่เขา retrace ลงมาที่ high เดิมอะ ด้วยพฤติกรรมคล้ายๆกันนะ ต้อง200แบบเกือบ202 200ถ้วนๆอะไรอย่างนี้เลยนะ ซึ่งมันเยอะอะสำหรับ Strategy คือมันลงมา อีก 30% นะ
อืม
มันจะสอดคล้องกันไหมถ้า Bitcoin ลงมาเนี่ย
หมดแล้วหมด
17% ก็เป็นได้นะ
17 อันนี้จะลงไวกว่าอืมอืม
17% มาเจอกับเส้น 69,000 นะ
ใช่ใช่
แซจี้เองก็คือต้องลงมาถึง 32% จาก300เนี่ยเหลือ200อ่ะ
อืม
ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ คุณ
ก็ต้องรอบิตคอยลงแล้วกันครับนั้น
ใหม่ก็รอลุ้นไปแล้วกันนะครับ
ครับผมไม่มีอะไรแล้วครับ
นะวันนี้ก็ ตลาดหุ้นเปิดนะครับฮ่องกงลง ไทยเราก็อยู่กับที่นะไม่ได้ไปไหน
อ่าใช่ครับทรงๆอยู่ หาลงเหมือนเดิม
ก็หวังว่าจะเป็น support ที่แข็งแรงนะครับตรงนี้นะเพราะว่ามันก็มี
อืม
ตัว candle ที่เป็นกับตัวนิดนึงนะโอ้แต่ก็ไม่ค่อยมีนัยยะอะไรมากหรอก แต่มันก็เป็นมันเกิดขึ้นที่ support นะครับ
เกือบถือว่าเกือบจบเลยนะเกือบจบท่าจบท่าเขาแล้วกันนะ ขอให้จบอย่างนั้นนะ
<laughs> แค่นี้พอ
<laughs> ใช่ครับยังดีที่มีท่าจบให้นะ
เออ
ถ้าลงมามากกว่านี้จะไม่ได้เลยนะคุณตันเนาะ
ครับแต่ในเวลาเดียวกันนะคุณหมายถ้าฮ่องกงจะลง 10% อย่างที่เราคิดนะ แล้วไทยเรา จะยืนไหวแล้วเนี่ย
<laughs>
เออ นะก็ไม่รู้นะ
อืม นะไม่แน่ไม่แน่ครับอีก 3 เดือน
ครับครับ อ๋อเดี๋ยวลืมดูหุ้นอเมริกาเลยคุณหมาย
ครับ
อ่ะหุ้นอเมริกา ผันผวนหนักนะครับขึ้นขึ้นลงลง
เนี่ย เขาทำอะไรกันเนี่ยครับอเมริกาเนี่ยลงมาแล้วขึ้นเลยนะ
นั่นน่ะสิ แต่ทั้งหมดนั้นคือเขาอยู่ใต้ เส้น200นะครับ อันนี้คือ ตรงนี้ที่เรียกว่า dead cross เนี่ย เนี่ย เส้น50ตัด200เนี่ยนะครับ ก็คือมันเกิด dead cross แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละช่วงเราสงกรานต์เนี่ย ทั้ง S&P 500 ทั้ง NASDAQ 100เนี่ย ก็คือ dead cross ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ dead cross ตอนที่เป็น golden cross เนี่ย เราก็ เนี่ยหน้าตา golden cross ก็คือเส้น50ตัดเส้น200ขึ้นนะครับ เมื่อ มีนาปี23นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าผ่านมา2ปีเต็ม สำหรับ NASDAQ นะครับ
อืม
2ปีเต็มที่อยู่กันมาด้วยเทรนขาขึ้นเนี่ย นาทีนี้นะครับต้องประกาศขานดังๆว่ามัน
ครับ
dead cross แล้วนะครับ
อืม ขาลงแบบยาวๆนะน่าจะเกิดขึ้น
ครับผมครับผม คือ mindset ในการเทรดต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้ทันนะเทคนิคเขาก็
ครับ
ไม่ได้โกหกว่า เนี่ยจาก Golden Cross นะครับใช้เวลา2ปี นาทีนี้
ค รับ
Dead Cross นะครับ เวลามันอยู่ใต้ Dead Cross เนี่ยมันก็เป็นเทรนขาลงอะนะครับก็ระมัดระวังแล้วกัน
อืม
ตามนี้ครับ
อืมใช่ถ้ามองมุมนี้ดูแล้ว
ครับเดทแล้วนะครับ
ต้องระวังตัวให้มากเลยนะครับ
ใช
อื่ม
ใช่ใช่ นะ
อืม
มันก็กลายเป็น resistance ไปแล้วเนี่ยทำตัวเป็น resistance ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
โอ้นี่เรื่องใหญ่นะหุ้นอเมริกานี่เรื่องใหญ่ครับ
อืม ครับผม
โอเคงั้นเพื่อนๆที่สนใจข่าวสารจาก KT นะครับก็เรียนเชิญที่ QR ตัวนี้เลย ช่วงนี้ตลาดปิดนะครับ โอเคงั้น
ครับผม
เหลือเวลาทำการอีกกี่วันเองเนี่ยคุณหมายนะเดี๋ยวก็เจอกันอีกแล้ว
อีกแล้วใช่ครับใช่
ครับผม
อาทิตย์เจอกันครับอืมอืมครับ
งั้นเทปนี้สัปดาห์นี้เรามีเท่านี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ